Mazda 3 สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมพามาชมรถสวยๆอีกแล้วนะครับ คันนี้ไม่ได้เลยต้องถ่ายแน่นอน เพราะว่าคันนี้เป็นรถไมล์น้อย คันนี้เอารุ่นก่อนนะ คันนี้เป็น Mazda 3 นะครับ คันนี้เป็น 2.0 S Sport คันนี้เป็นปี 18 แท้ รถมือเดียวป้ายแดง แต่อย่างนี้ครับ คันนี้ไมล์เพียง 24,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับรับประกันไมล์แท้ รถมีการเช็คระยะศูนย์ทุกระยะทุก 6 เดือนทุกรอบเลยนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ แต่อย่างนี้ครับ ไมล์น้อยดูยังไง สภาพเป็นยังไง มาเดี๋ยวผมพาชมเหมือนเดิมมา เดี๋ยวเราดูกันที่ห้องเครื่องเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกๆคลิปที่ผมรีวิวนะครับ ก็เป็นรถมือ2ใช่ไหม ลูกค้าก็จะซีเรียส1นะครับ1เรื่องบอดี้2เลขไมล์ว่าแท้ไหมนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันอะไรบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัดต่อกอไม้ติดแก๊สไม่มีเหมือนเดิมนะครับ อย่างนี้อันดับแรกเลยนะครับ เรารับประกันตัวถังก่อนนะครับ คันนี้ตัวถังสวยชนหนักชนเบา ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับ คันนี้น็อตไม่ขยับ แล้วก็เอาตรงๆจะบอกว่าสีเดิมทั้งคันก็ได้นะ ต้องบอกว่าสีเดิมแทบทุกชิ้นเลยนะครับ สีเดิมแทบทุกชิ้นเลย แล้วก็ เรามาดูอย่างนี้ครับ พอมันไมล์น้อยเนี่ยครับมาดูใกล้ๆก็ได้มาเดี๋ยวผมพาให้ เห็นไหมแต่มันมีรูปนิ่งด้วยแหละ นะครับน็อตทุกจุดเนี่ยไม่มีถอดนะครับ ห้องเครื่องใสกิ๊กเลย นะครับซีนาเข็บ ต่างๆ สติกเกอร์ standard มีครบนะครับ หมุดยึดต่างๆ สภาพดี แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ครับ พอรถคันนี้มันไมล์แค่ 24,000ใช่ปะคืออย่างนี้ครับ ไมล์มันน้อยน้อยน้อยต่ำแบบต่ำมาตรฐานแบบรถไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่รถอ่ะมีการเข้าศูนย์ Mazda นะ เข้าศูนย์ Mazda นะครับ ไม่ได้เข้าข้างนอกนะครับ ตลอดทุกระยะทุก 6 เดือนตามการใช้งานเลยนะครับ คือไม่วิ่งก็เข้าแหละนะครับ จริงๆ ผมก็จะเจอรถที่วิ่งน้อย แล้วก็เข้าศูนย์อย่างเงี้ยตลอดแหละนะครับ คือเราต้องมา แสดงให้ลูกค้าเชื่อและเห็นนะครับ เราต้องมีหลักฐานอ่ะพอมันไมล์24,000ใช่ไหมครับ มันวิ่งน้อยห้องเครื่องมันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ ห้องเครื่องพวกชุดท่อชุดปลั๊กอะครับเขาจะใหม่นะครับ พวกชิ้นส่วนสีดำต่างๆของเขา พวกกระป๋องหม้อพักอย่างเงี้ยนะฮะ สีน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ยังใสๆสีเขียวๆอยู่เลยนะครับ กระป๋องหม้อพักใสกิ๊กๆเลย แล้วก็พวก เทปพันสายไฟที่มาจากโรงงานนะฮะ คือมันไม่ได้ค่อยโดนความร้อนนะ เพราะว่ารถมันไม่ค่อยได้ใช้งาน มันก็จะไม่กรอบนะครับ มันก็จะนิ่มๆอยู่ พวกชุด ปลั๊กสายไฟท่อยาง อันนี้ดูท่อแอร์ก็ได้เนี่ยยัง อันนี้คือน้ำแอร์นะตะกี้เราสตาร์ทเครื่องไว้นะครับ มันก็จะมีน้ำแอร์เย็นๆอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ มันใสกิ้งเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้ไม่โดนหนูขึ้นด้วยนะครับ อย่างบางคันไมล์น้อยเนี่ยหนูจะขึ้นห้องเครื่องเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแต่คันนี้ไมล์น้อยรถแล้วก็ดูแลดีจอดในที่ร่มจอดในบ้านนะครับ คือรถคันนี้เป็นรถของ น้องนักศึกษาผู้หญิงนะครับ คุณพ่อซื้อให้ขับไปเรียนนะครับ พอก็เรียนจบก็ทำงานกับที่บ้านแล้วก็ใช้รถน้อย แล้วก็ที่บ้านก็มีรถ ให้ใช้หลายคันนะครับก็รักรถมากคือตอนไปซื้อเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแบบถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรเดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้เลยกันนะครับขออนุญาตเจ้าของรถนิดนึงนะพี่ขออนุญาตนิดนึงนะเพราะว่าตอนที่ไปซื้อเนี่ยเขาเสียดายนะรักนะแต่ก็ต้องขายเพราะว่าพ่อยกรถของเขาอีกคันหนึ่งที่ให้เขาก็ขายคันนี้ละกันอะไรเงี้ยแต่คันนี้เขาใช้ตอนสมัยเขาเป็นเรียนหนังสือนะครับไปมหาลัยนะครับมาเดี๋ยวดูห้องเครื่องต่อดีกว่า <coughs> นะฮะให้ดู ความใสนะฮะ นี่นะครับ นี่ ฝาเครื่องอะไรพวกนี้ต่างๆไมล์มัน 24,000 นะครับต้องเข้าใจว่ามันน้อยกว่าเกณฑ์ลูกค้าก็ต้องมีความสงสัยเราก็มีหน้าที่แสดงความชัดเจนให้ลูกค้าดูและเข้าใจและรับทราบและเชื่อใจนะครับเราไม่มีอะไรปิดบังนะครับอย่างผมจะสังเกตผมจะชอบส่องพวกตามชุดปลั๊กสายไฟพวกไดชาร์จอะไรพวกนี้เพราะว่า ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้เวลามันวิ่งเยอะแล้วมันปรับปรุงล้างยังไงก็ไม่ใสแล้วครับเนี่ยโฟมฟองน้ำที่อยู่หลังท่อดีดูยังไม่ยุ่ยไม่บุบไม่แบบไม่สลายตามมันนั่นเลยนะ ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญรถไมล์น้อยใช่ไหม ให้ดูนี้ คือชุดปั๊มเบรกอะถ้าเป็นปี 18อะและรถวิ่งแบบเป็นแสนโลอะมันจะค้ำๆเป็นโทษนะเป็นขี้ผ้าเบรกหรือเป็นฝุ่นผ้าเบรกแต่คันนี้มันแทบจะไม่ได้ใช้นะครับปั๊มเบรกมันก็ยังใสอยู่ไอ้พวกนี้ล้างยังไงมันก็ไม่ใสขนาดนี้นะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน นะฮะก็ไฟหน้าใสกิ้งใสสะอาดเหมือนเดิมนะครับไฟตัดหมอกมีให้ แล้วก็ลิ้นใช้ล่างก็มาจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นสีแดงแก้วนะครับก็มาเดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่าต่อกันที่ภายในเลยภายในก็ชัดเจนอีกแบบหนึ่งนะครับว่า อ่ะมาดูตรงนี้ <laughs> ไมล์น้อยจริง ใหม่จริงคันนี้ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้ติดเองนะติดจากเบิกรถใหม่แหละไม่ลอกเลยนะครับแล้วก็ซีลตรงนี้ด้วย ให้ดูไปเลยทีเดียวดีกว่านะครับตอนผมไปดูรถผมเปิดมาชัดเจนเลยไอ้ตรงนี้ยังไม่ลอกอันนี้ไม่ได้ไป dip wrap อะไรนะนี่คือจากป้ายแดงเขาเบิกรถใหม่มาน้องเขาไม่ได้แกะมีทั้งสองฝั่งเลย นะครับมีทั้งสองฝั่ง อ่ะมาเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะครับส่วนผ้ายางก็เป็นผ้ายางตรงรุ่น นะครับ ขออนุญาตถอดรองเท้าขึ้นรถนะเพราะว่ารถมันค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับปีกเบาะอะไรก็สวยเลยเบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้นะครับมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยระบบ cruise control มีให้ครบเหมือนเดิม นะครับ ปุ๊บ ดูเบาะ คันนี้ต้องบอกว่ามันจะเป็น minor change แล้วนะครับ minor change option นะครับไมล์ 24,000 เห็นไหมชัดเจนนะครับคันนี้เป็น minor change option ครับคือหมายความว่าตัว แอร์เนี่ยครับจะเป็นอุณหภูมิแยกซ้ายขวาแล้วนะครับเป็น dual แยกซ้ายขวานะไม่ใช่เป็นปุ่ม 3 ปุ่ม คือหน้าตาเขาคล้ายกันแต่ถ้ายังไม่ change option เนี่ยจะเป็นปุ่ม แอร์ 3 ปุ่ม แล้วก็จะไม่แยกซ้ายขวา และคันนี้พอมันอุณหภูมิแยกซ้ายขวา ลูกค้าจะได้ชุดนี้ครับ ลูกค้าจะได้ชุดเบรกมือไฟฟ้านะฮะได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ลูกของพวงมาลัยนะครับจะเป็นทรงใหม่ พวงมาลัยเนี่ยจะมีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยแล้วก็ cruise control ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวขาที่3เนี่ยมันจะมีรูตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับพวงมาลัยก็จะสปอร์ตขึ้น ตัวลูกแอร์แบ็กมันก็จะกลมๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่ change option มันก็จะเป็นพวงมาลัยทรงเก่านะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน คือบางคนมาด้า3เนี่ยมันมีตั้งแต่ผลิตตั้งแต่ปี 14 ใช่ไหม Skyactiv ปี 14 เนี่ย คือพอเนี้ยมัน change option มันเป็นปี 18 อ่ะ ไฟตัดหมอกข้างหน้าเนี่ยเขาจะเล็กลง จะได้เบรกมือไฟฟ้า ได้ option แอร์แยกซ้ายขวานะครับ พวงมาลัยมันได้ change แล้ว แล้วก็พวกหนังตรงนี้จะเป็นสีแบบคาราเมล ไม่คาราเมลหรอกเป็นสีน้ำตาลดีกว่า ถ้าคาราเมลมันจะอ่อนกว่านี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกปัดน้ำฝนออโต้ ปัดน้ำฝนออโต้ให้ ไฟหน้าออโต้ให้นะครับ แล้วก็display heads up ตรงนี้ให้ push start มีทุกรุ่นมาด้าจะมีแต่ smart keyless นะครับ บางคนบอกเป็นตัวท็อป smart keyless ปุ่มสตาร์ท ตัวเริ่มก็มีครับ แต่เราต้องอย่าไปโกหกลูกค้า เราคุยกันตรงๆไปเลยนะครับ ส่วนนี้คือพอดีติดฟิล์มหน้าใหม่นะครับเขามีกล้องมาให้นะ กล้องบันทึกหน้าก็ยี่ห้อนะเสี่ยวมี่อันนี้ให้ไปเลยนะครับ คือมายังไงก็มาอย่างนั้น เพราะว่ามันมีชุดสายไฟเนี่ยเขาเดินไว้ ถ้าผมรื้อไปถอดออกดอยของลูกค้าเนี่ยมันต้องรื้อสายไฟรื้อรถใช่ไหมดึงดึงดึงมันก็ไม่ยากหรอก แต่ผมก็ให้ไปดีกว่าผมไม่ได้ต้องการอยู่แล้ว ก็มีตรงนี้ก็ให้ไปนะครับ เดี๋ยวผมติดให้นะ หรือลูกค้าไปติดเองก็ได้นะครับ เพราะว่าถอดเอาไว้ตอนติดฟิล์มนะครับ ประมาณนี้อ่ะส่วนคู่มือและ book service ใช่ไหมครับ พวกคู่มือและ book service กุญแจเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปนิ่งให้มีครบเลยนะกุญแจ 2 ลูกแล้วก็พวกคู่มือมีให้นะครับ <coughs> book service ก็มีให้ อันนี้เป็นตัวซอง book service คู่มือนะจะแยกกันไว้อย่างนี้ อันนี้สมัยเนี้ยรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นคู่มือการใช้งานเขาเรียกว่าคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับเล่มเขาจะเล็กเดี๋ยวลูกค้าตกใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเล่มสีฟ้าหนาๆใช่ไหมอันนั้นคือตัวเก่าปี 14 15 16 จะเป็นเล่มแบบนั้น แต่ถ้าเป็น change 18 แล้วอะไรเงี้ยเอาเริ่ม 18 แล้วกันเพราะว่า 17 บางคนมันเอารถมาลากจดนะครับจะเป็นเล่มหนาถ้าเล่มใหม่ต้องเป็นอย่างนี้แล้ว คู่มือเบื้องต้นเท่านั้นแล้วก็ book service จะหน้าตาเป็นสีดำอย่างนี้แล้วนะครับและก็ที่สังเกตนะครับรถเนี่ยมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยเห็นไหมรถยังไม่ถึงระยะนะครับระยะรอบหน้าก็จะเป็นวันที่ 29 เดือน 1 ปี 69 ก็คือ เป็น ปีหน้านะครับ อันนี้มัน 68 นะครับ ก็รอบ 33,000นะครับ อันนี้มัน 24,000ยังไม่ถึงนะครับ ก็เนี่ยเช็คเขามีครบเลยนะครับ แต่รอบเช็คเนี่ยบางคนบอกเป็นรอบเช็ค เอ้ยดูตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นรอบเช็ค 6 เดือน 6 เดือนเขาจะนับเป็น120,000แต่ไมล์รถจริงๆ ครั้งต่อไปคือ 33,000นะครับ มันดูอย่างประมาณนี้ คืออย่างนี้ครับ รถคันนี้เขามีทำการเข้าศูนย์ทุก6เดือนใช่ไหม อยู่หน้านี้ <coughs> เห็นไหมครับว่า 2,000 4,600 6,600 9,600 11,000 1,900 1,600 12,000 14,000เนี่ยคือแล้วก็มีหน้านี้อีกนะเนี่ย17,000 20,000 23,000นะครับเขาไปเข้าล่าสุดเนี่ยคือ 23,000วันที่ 29 เดือน 7 68นะครับเพิ่งเดือนเดียวเองมั้งใช่ไหมเอ้ย2-3 เดือนนะครับเพิ่ง 2-3 เดือนนี้เองแต่รถอ่ะเห็นได้เลยว่าตามระยะเนี่ยเขาวิ่งน้อยตลอดแล้วก็เขาจะเข้าทุก 6 เดือนตลอดนะครับแต่ในรอบเนี่ยมันจะคือเป็นรอบการเช็ค120,000เช็ครอบเดือนที่120,000นะครับแต่รถเลขไมล์แค่นี้นะครับไมล์การันตีไมล์แท้เลยนะครับการันตีไมล์แท้แต่ จริง ๆ แล้วมันดีอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยมันไม่ลูกค้าบางคนไม่ได้ว่านะบางทีเขาไมล์น้อยใช่ไหมครับคิดว่าไมล์น้อยเนี่ยต้องเช็คศูนย์ทุกหมื่นโลทำให้ขาดระยะไปนาน แต่บางคนที่บ้านมีรถหลายคันหรือมีประสบการณ์การใช้รถนะครับเขาจะต้องเข้าทุก 6 เดือน เพื่อไม่ให้warranty ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆ มันขาดนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังให้ลูกค้าเข้าใจ เพราะว่าคนที่รู้แล้วก็ดี คนที่ไม่รู้แล้วก็จะได้เข้าใจนะครับ ผมก็มีหน้าที่แสดงออก เพราะว่าผม มารีวิวถ่ายวันนี้ผมต้องการที่จะขายรถคันนี้ไงนะครับ คือต้องการที่จะขายรถคันนี้เราก็ต้องแสดงอะไรที่มันตรงไปตรงมาให้ลูกค้าเข้าใจนะครับ มาเดี๋ยวเราดูรถกันดีกว่า อย่าไปดึงดราม่าเยอะนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับขึ้นรูปนิ่งไปแล้วคู่มืออยู่ในนี้กุญแจก็จะเป็น smart keyless แบบประมาณนี้ครับ โทษนะ อย่างเงี้ยมันจะมีให้ 2 ลูก อีกลูกนึงใหม่กิ๊กเลย แต่จริงๆ ลูกนี้ก็ใหม่ เพราะว่าจริงๆ น้องอ่ะเป็นผู้หญิงคนใช้รถเนี่ยค่อนข้างที่จะ รักษารถดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ นะฮะ ส่วนพวกเบรกมือไฟฟ้าไอตัวที่ดึงอะไรพวกนี้มันคือกิ๊งเลย นะครับกิ๊กเลยนะครับ เบาะสภาพโอเคนะครับ ไฟเพดานอะไรก็มีอะไรติดเรียบร้อยนะครับ เบาะหนังก็โอเค สภาพค่อนข้างจะดี คือจริง ๆ ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะมาเดี๋ยวดูข้างหลังกันต่อนะครับ มาเดี๋ยวดูนะครับเบาะข้างหลังเนี่ยจริง ๆ ไม่ได้นั่งเลย ไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าผมดูจาก black light แล้วอ่ะมันไม่มีรอย พวก black light พวกนี้มันไม่มีรอยแล้วก็เบาะเนี่ยแน่นเลยคือเบาะไม่ได้นั่งเพราะน้องอ่ะเขาใช้คนเดียวส่วนเวลาเขาไปกับที่บ้านเขาใช้คันหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีใครมานั่งคือเราสามารถจะดูได้เวลาเรานั่งขึ้นไปเนี่ยมันตึงตึงเป๊ะเลยแล้วเบาะมันจะไม่มีรอยย่นแล้วก็ถ้าใครมีลูกเล็กสำหรับรถคันนี้สามารถใส่คาร์ซีทแบบ ISOFIX ได้นะครับมีที่ใส่ ISOFIX นะครับส่วนเบาะเนี่ยมันจะแยกเป็น 40 60 เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวดึงมาอย่างนี้ได้นะครับที่เท้าแขนวางแก้วน้ำนะครับส่วนพลาสติกต่างๆข้างหลังอะโอเคไม่มีรอยผ้ายางยังใหม่อยู่เลยนะผมเลยขออนุญาตถอดรองเท้าขึ้นมานั่งเพราะว่าถ้าเวลาเราใส่รองเท้าใช่ไหมผ้ายางพวกนี้มันจะกินเนื้อฝุ่นเข้าไปนะครับไม่อยากให้มันเป็นรอยเยอะนะครับเพราะว่ารถมันใหม่จริงสภาพใหม่น้อยๆจริงๆนะครับพวกอ่ะตรงนี้พลาสติกเนี่ยคือจากป้ายแดงอ่ะไม่ได้แกะเลยนะครับประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวเราดูข้างหลังกันต่อไปเลย นะครับส่วนทางด้านหลังเหมือนเดิมนะครับเราก็รับประกันเหมือนเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับพลาสติกรองรูอะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะครับน็อตก็ไม่มีถอด นะครับอ่ะตรงนี้มันถอดออกได้นะครับ ตรงนี้มันถอดออกได้ถอดอย่างเงี้ย นะครับน็อตไม่มีขยับเหมือนเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับ นะครับรับประกันให้อยู่แล้วนะครับเหมือนที่ขึ้นหน้าจอให้ตั้งแต่แรกเลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีนะครับแล้วก็ สติกเกอร์รองลูกยางนะครับเขาเรียกว่าอะไรรองเหรียญอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่เรียกกันไปนะครับเราดูตรงนี้ได้นะครับว่ารถเดิมพ่นไม่พ่นซอกอยู่แล้วนะครับเม็ดอาครบ จริงๆจริงๆดูพื้นฐานแค่นี้มันดูง่ายง่ายมากเลยนะ <laughs> เหมือนแบบว่าอันนี้มันยกอย่างนี้มันยกออกมาปุ๊บอย่างนี้ได้แต่ผมแนะนำให้ใส่นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าที่กั้นสัมภาระนะครับเวลาเราใส่ของตรงนี้แล้วกระจกตรงนี้มันมองเห็นนะครับมันก็การโจรกรรมได้นะครับส่วนทางด้านนี้เหมือนเดิมอันนี้คือพวกแม่แรง กับเครื่องมือ ดูส่องเข้าไปเลยใหม่ไหมใหม่ไหมไม่มีฝุ่นนะ คือกิฟเลยอ่ะคือหอมเลยหอมฉุยเลยรถคันนี้ นะครับมาเดี๋ยวใส่ปิดเข้าไป นี่ดูนี่เห็นไหมเห็นอ่ะดูนี่แล้วกัน ใหม่จริงคือถ้าสมมุติว่ารถปี18อ่ะมันประมาณเนี้ยถ้ารถใช้งานอ่ะมันไม่ใหม่ขนาดนี้หรอก มันก็จะเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นฝุ่นอ่ะการใช้งานแหละปกติก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ก็คันนี้มันวิ่งน้อยก็จะให้ดูว่ามันใหม่จริงๆนะครับ ส่วนที่เปิดอย่างไรก็เป็นอย่างนี้ เครื่องมืออยู่นี่นะครับที่ถอดล้อ ที่หูลากรถ ที่ไขแม่แรงนะครับส่วนพื้นท้ายเนี่ยยังมีฟองน้ำโฟมอยู่เลยนะครับหลุมอะไรพวกนี้เขาเดิมๆหมด นะครับเดี๋ยวบังแดดนึงเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ ดึงขึ้นมาก็ได้ครับ โท <coughs> ษนะครับ นี่เห็นไหมเดี๋ยวบังแดดให้ครับ นี่เห็นไหม คือเดิมๆโรงงานจะต้องเป็นกาวแบบนี้นะครับ อันนี้เชือกผูกถุงแม่แรงไอ้ถุงเครื่องมือ นี่ครับ ยังมีอยู่นะครับอันนี้คือสีเดิมๆโรงงานลูกค้าสามารถเอาไปให้ที่โชว์รูมมาด้าดูได้เลยนะว่าอันนี้เดิมๆจริงไหม <laughs> นะครับประมาณนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ นี่ก็กล้องมองหลังเดิมโรงงานนะครับ สติกเกอร์โลโก้ Skyactiv Mazda 3อะไรก็มีครบเหมือนเดิมมาเดี๋ยวดูทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็เหมือนเดิม เห็นไหมพลาสติกตรงนี้เขายังครบอยู่ นะครับเบาะดูถ่ายตรงนี้สวย นะครับ เนี่ย รอยจับ นะครับ มาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ คืออย่างนี้รถเวลาลูกค้าเวลาตามคลิปเขาชอบสอนดึงยางขอบประตูใช่ไหมแต่เขาไม่สอนลูกค้าดูใช่ไหมครับอย่างอันเนี้ยผลิตโรงงานมานะครับเวลาจุ่มทำสีหรือบล็อกสีเนี่ยมันจะมีพวก robot หรืออะไรนะผมก็อาจจะเรียกคำศัพท์ผิดอันนี้ต้องขออภัยนะแต่หลักการมันประมาณนี้คือโรงงานเขาจะจับอย่างนี้ไว้4บานนะครับเพื่อที่จะจุ่มสีลงไปแล้วพอเขาปล่อยตรงนี้เขาไม่ได้กลับมาพ่นซ้ำอันนี้คือเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้าดูตรงนี้ได้เป็นประสบการณ์ไปนะครับเม็ดอาร์คเนี่ยดูจับนอกจับในแต่จริงๆแล้วอ่ะ จะบางทีผมดูรถใหม่อ่ะผมไม่ค่อยดึงนะเพราะว่าเราดูหัวน็อตดูอะไรพวกนี้ว่ามันใช่ใกล้เคียงเพราะว่าการดึงขอบยางประตูบ่อยๆอ่ะมันก็ไม่ดีนะครับยิ่งเป็นแบรนด์ Honda เนี่ยถ้าดึงปุ๊บตรงนี้ตกเลยแล้วก็มันก็จะเสียลมมันถึงชอบเข้าไง นะครับแต่ถ้าเป็นพวก โตโยต้าอะไรพวกนี้ทน Mazda ก็โอเคนะครับแต่ถ้ามันจะมีแบรนด์พวก Honda อย่างเงี้ยมันจะไอ้นั่นนิดนึงมาดูทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็มีเหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมเป็นรอยจับจริงๆจะมี4บานเลยนะครับบางคนดูไม่เป็นนะก็ แต่ถ้ามีบางยี่ห้อเขาอาจจะพ่นครบเลยไม่เป็นไรนะครับอันนี้ให้ดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดอะไรอ่ะวิชาลับก็ได้นะแล้วแต่เม็ดอาร์คเนี่ยก็จับนอกจับในแต่อย่างนี้ครับเหมือนเดิมเราขึ้นในสัญญาซื้อขายแล้วก็อย่างนี้ฮะเวลาอันนี้มันแล้วก็หลายแล้วก็แล้วนะ <laughs> คุยขำๆคืออย่างนี้เวลาลูกค้ามาดูอ่ะก่อนรับรถลูกค้าดึงได้เลยผ้ายาง4บานไอ้ผ้าลูกยางยางขอบประตูอ่ะ4เส้นลูกค้าดึงได้เลยก่อนรับรถนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยแต่ถ้าลูกค้าไม่ดึงไม่ได้ตรวจสอบแล้วลูกค้าซื้อไปใช่ไหม หลังในสัญญาซื้อขายผมระบุไว้อยู่แล้วนะครับตรวจพบเจอภายหลังผมรับซื้อคืนผมมั่นใจอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมมาถ่ายคลิปประมาณนี้คือเราค่อนข้างที่จะมั่นใจรถเราอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยว อ่ะตรงนี้อีกคือพอเวลารถมันใหม่อ่ะมันก็จะคลิปมันก็จะมีรายละเอียด detail ให้ลูกค้าเข้าใจนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาเหมือนเดิม ไอ้สติกเกอร์ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นแตกลายงานที่ลูกค้าชอบมาดูว่าเฮ้ยมันอะไรมันเก่ามันดูน่าเกลียดมีเหรอครับมีไว้เลยไอ้แบบเนี้ยคือรถไม่เคยทำสีนะครับจุดเนี้ยไม่เคยทำสีนะครับแต่ถ้ารถเคยอาบรอบล่างๆมาเนี่ยบางทีเขาพ่นตรงนี้ทิ้งสังเกตทางด้านนู้นก็มีมา เวลาผมไปดูรถนะครับบางทีรถใหม่มาน้อยๆอย่างเงี้ยถ้ามาน้อยๆมันต้องสีเดิมอยู่แล้วบางทีผมยังไม่ได้เปิดรถเพราะว่าลูกค้ายังเดินไม่ถึงใช่ไหมยังไม่ได้กุญแจรถพอผมเห็นตรงเนี้ยผมยิ้มเลยนะ เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้แล้วผมจะวงให้พอผมมาดูรถผมเห็นตรงนี้ผมยิ้มละเอ้ยคันนี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรนะมีโอกาสที่จะสีเดิมพอสมควรนะครับ มาเดี๋ยวดูรอบคันกันไป เดี๋ยวขึ้นรูปนิ่งให้ดูก่อนนะครับคันนี้เป็นสีแดงเป็นแดงแก้วนะไม่ใช่ว่าแดงสดแบบไม่เอาอะไรเลยนะคือความหมายของไอ้สีประมาณนี้มัน จะทำให้ดูแลรักษาง่ายนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีการเคลือบพวกอะไรอะรูไซส์ป่ะมันเป็นภาษา สมัยก่อนนะมาเดี๋ยวดูพาชมกัน ภาษาแบบสมัยก่อนเลยอะ มานะครับ นี่ผมขออนุญาตถือกล้องเองนะครับบางทีมันอาจจะมุมกล้องอาจจะงองอหักๆมั่งเพราะว่าบางทีอากาศมันร้อน นะครับมา คุยเข้าเรื่องดีกว่ารถสีแดงแก้วนะครับก็พวกชื่อสเกิร์ตชายล่างมีให้ครบนะครับอันนี้ก็เป็นครีบฉลามครีบฉลามก็เป็นของแท้นะครับ สี เป็นสีแดงแก้ว นะครับ สวยไหมนะครับไฟตัดหมอกอะไรเงี้ยมีครบนะครับส่วนไฟ daylight มันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง แต่ในกล้องอ่ะเวลาผมเปิดไฟ daylight อาจจะกระพริบอ่ะสัญญาณภาพมันจับไม่ทันนะเพราะว่ามันเป็นแบบ LED นะครับ60 frame rate บางทีจับไม่ทันไฟ daylight มันติดอย่างนี้ คือไฟ daylight มาด้าเนี่ยเขาดีอย่างนะครับถ้าสมมุติว่ารถจอดหยุดนิ่งเนี่ย daylight จะดับแต่ถ้าเดี๋ยวผมขยับเดินหน้านะ ไฟ daylight ติดไหม ไฟ daylight ติดปะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือผมเข้าตัว N เข้าตัว N จอดขับไฟ daylight ติด นะครับมาด้าเขาดีอย่างนี้ เวลาเรา parking อยู่อะ เวลาเรา parking อยู่ในห้างเราสตาร์ทเครื่องเราไม่อยากออกใช่ไหมเรายังอยากจะกดโทรศัพท์อยู่ในรถหรือกินน้ำกินอะไรก่อนทาหน้าทาปากอ่ะเราเดี๋ยวกลัวว่าเฮ้ยคนขับรถมาเขาจะ ออกย่างออกยังไม่ต้องกดดันเรานั่งเงียบๆคืออย่างนี้เราเข้าตัว park เลยครับ เข้าตัว P นะครับหรือดึงเบรกมือก็ได้ไฟ daylight ดับลงเห็นไหม นะครับคือ daylight อย่างเงี้ยมาถึงว่าโอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้เข้าใจด้วยเพราะว่าบางคนไปดูรถน้องรถพี่รถเพื่อนแล้วเห็นผมรีวิวเฮ้ยทำไมคันนี้ไม่มี daylight ก็เลยทำให้ดูว่าสาเหตุมันเป็นประมาณนี้นะครับ รถสภาพสีค่อนข้างที่จะโอเคจริงๆมันเป็น100%เลยมาดูรอบคันนิดนึง ขอบยางไอ จกอะไรพวกเนี้ยไมกิ้งอยู่แล้วเพราะว่ารถมันไมล์20,000กันศาสตร์อะไรเงี้ยมีครบนะครับคุณ มือเปิดก็ smart keyless เหมือนเดิมแหละ ล้อต้องบอกนะครับล้อเป็นล้อโรงงานเป็นเขาเรียกว่าสี hyper ใช่ไหมสี hyper chromium นะครับก็ค่อนข้างสวยไม่ได้สีบอลธรรมดาด้วย นะครับมาด้าเขาชอบทำอะไรที่ มันล้ำหน้ากว่าบางแบรนด์อยู่แล้วแหละเขาจะเป็นสไตล์นี้นะครับแล้วด้วยเรื่องของการขับขี่เดี๋ยวผมพาไปดู option ท้ายคลิปกันนะครับว่า Mazda 3 ตัวนี้ขับเป็นยังไงนะครับมา โอเคเดี๋ยวเราไปลองขับดีกว่าครับไปเลยโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในกับเจ้าตัว Mazda 3 2.0 S นะครับเป็น S Sport นะครับคันนี้เป็นปี 18 แท้แล้วก็มาเดี๋ยวเราทดลองขับตั้งแต่สตาร์ทเครื่องเลยนะครับคันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร Display Head Up Display ป้าบางทีคำศัพท์ผมอาจจะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแม่นนะถ้าผม พูดแล้วฟังแล้วตลก นะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ก็พยายามจะเรียนรู้และศึกษาคำศัพท์นะครับประมาณนี้นะฮะมาเดี๋ยวถ้าเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยตัวนี้มันจะพับขึ้นตะเกียบที่บอกว่ามองไม่เห็นใช่ไหมเพราะมันพับลงนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องมันถึงจะพับขึ้นนะครับมันจะเป็นมาตรวัดบอกความเร็วนะครับมาเดี๋ยวผมกดสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็เขาก็จะพับขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้ามันกางไว้ตลอดอ่ะมันจะร้อนนะครับมันจะละลายเขาพับซ่อนไว้นะครับมันจะตัวเลขมองไม่น่าเห็นหรอกเพราะว่า เห็นไหมสีขาวนู่นเห็นไหม มันสามารถตั้งได้นะมันสามารถ ตั้งให้อ่อนให้เข้มอะไรเงี้ยได้อันนี้คือตั้งเข้มไว้ถึงจะเห็นนะครับก็ แอร์เป็นแอร์แยกซ้ายขวาแล้วนะครับจะกดคำว่า auto หรืออะไรก็ได้เดี๋ยวแอร์ก็ขึ้นมาเองนะครับส่วนตัวนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะครับก็มาด้าเขาชอบทำอะไรพิเศษล้ำๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ นะเป็นเบรกมือไฟฟ้าอันนี้ก็คือตัวปรับปุ่มวิทยุตรงนี้นะครับ ปรับปุ่มวิทยุสามารถจะดู สถานะรถยนต์ได้นะครับตรวจสอบสถานะระบบรถนะครับการเตือนบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่มีการเตือนก็คือรถยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ในสถานะปกตินะครับก็เนี่ยอีก4เดือนใช่ไหมตะกี้เราดูใน Book Service ใช่ไหมครับมันเข้าไปแล้ว2เดือนกว่าก็เข้าทุก6เดือนเข้าไปแล้วเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้2เดือนก็เหลือ4เดือนถูกต้องแล้วแล้วก็ทุกหมื่นโลใช่ไหมวิ่งไปเท่าไหร่700-800โลเองนะครับจากที่เข้านะครับเรา เป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับทุกอย่างต้องสับสับนะครับให้ลูกค้าคือลูกค้ายิงมาเราตอบเรามั่นใจนะครับเพราะว่าเราทุกวันนี้เราซื้อขายเราก็ตามนี้เลยนะครับมาเดี๋ยวกดออกแล้วก็ การตรวจสอบการประหยัดน้ำมันนะครับแต่อันเนี้ยดูไม่ได้เพราะว่ารถมันติดติดดับดับสตาร์ทเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวจอดอะไรเงี้ยไม่ได้ลูกค้าถ้าจะใช้ลูกค้าไปกด reset เอานะครับเดี๋ยวผม สอนการ reset ให้นะครับมาตรฐานทั่วไปนะครับก็มาตรงนี้ <coughs> สามารถดึงเปิดปิดตรงนี้ได้ ดึงเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็นี้ใหม่กิ้งเลย เห็นไหมไม่รู้เนาะเห็นโอเคนะครับมีถาดนะครับเนี่ย ไม่มีฝุ่นเลยคือเราเขาใช้รักษาแหละ โอเคไปเดี๋ยวเราลองขับกันดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตคาด belt ทีเดียวเลยเดี๋ยวมันจะดังนะครับน้ำมันก็มีให้เยอะด้วยนะตอนแรกมาให้เกือบเต็มถังเลย <coughs> มาครับไปเบรกมือไฟฟ้ากดลง เข้าตัว D เดินหน้านะครับจริงๆรถคันนี้เป็นรถใหม่ไม่ลองขับก็ได้นะแต่ด้วยความสมบูรณ์ของคลิปเหมือนเดิมผมก็พูดเหมือนเดิมทุกคลิปแหละว่าบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดหรือ ดูในคลิปมาอย่างเงี้ยโอเคซื้อเลยมีนะมี <coughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรลูกค้าจะไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ลูกค้าดูเป็น guideline แล้วจะมาตัดสินใจซื้อหน้ารถก็ได้นะครับคือเหมือนแบบ มาดูหน้ารถย้ำอีกทีผมไม่เคยบังคับลูกค้าแบบต้องมาจำนะต้องมาจำนะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะผมจะมี step แบบนี้ลูกค้าดูคลิปให้ชอบให้สบายใจถ้าลูกค้ามาจำไว้แล้วลูกค้ามาดูรถตัวจริงอ่ะแล้วมันไม่ตรงตามคลิปอ่ะผมกล้า รีมาจำคืนนะแต่ประสบการณ์ในชีวิตผมเนี่ยขายรถมาเนี่ยอัดคลิปมานี่น่าจะเข้าปีที่ 4 แล้วมั้ง 3-4 ปีแล้วนะครับไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าผมพูดตรงๆเพราะผมไม่ต้องการให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับแล้วก็รีวิวแล้วก็ใส่ให้ตามตรงๆเต็มๆไปเลยนะครับไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผมมีขายทั้งรถไม่น้อยมากๆน้อยจริงๆน้อยไปเลยแล้วก็ไม่เยอะไปเลยผมเอาตามนี้ไปเลยนะครับแต่สุดท้ายนี้ถ้าอยากได้โทรคุยกับผมเบอร์ทางด้านขวานะโทรได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับเป็นเบอร์ผมนะครับทั้ง2เบอร์นะครับแต่โทรเบอร์ 0618729883 จะรับเร็วสุดนะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวเราทดลองขับแล้วตรงนี้มันอยู่ในซอยนะครับเดี๋ยวเราไปลองถนนใหญ่กันอยู่แล้วนะครับมา จริงๆรถ Mazda มันค่อนข้างที่เขาบอกว่าอะไรนะ Mazda ช่วงล่างดีก็ดีจริงแหละคือการออกแบบโช้คช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับยิ่งรถวิ่งน้อยๆก็แน่นตึ๊บเลยนะครับ แล้วน้องคนขับก็ดูจากการขับแล้วไม่ซิ่งแน่นอนขับแบบรักษารถแหละ นะครับ ตรงนะครับพวงมาลัยรุ่นใหม่ๆมันค่อนข้างที่จะ control ง่ายคมเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าแล้วนะครับไม่ใช่เป็นพวกปั๊ม power เหมือนรุ่นเก่าๆเนาะจริงๆรถรุ่นใหม่ๆทุกรุ่นนะครับบนณปัจจุบันเนี่ยเป็นรถเก๋งนะเอารถเก๋งก่อนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดนะฮะ ไม่ใช่บอกโหรถชั้นพิเศษไฟฟ้าอยู่รุ่นเดียวคันเดียวไม่ใช่อันนี้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนนะครับ บางคนบอกเฮ้ยไฟฟ้าแล้วซ่อมยากไหมโอ้เขาไฟฟ้าทุกยี่ห้อแล้วพี่นะครับคือหนึ่งไม่มีรั่วซึมมันจะไม่ค่อยไม่รั่วซึมไม่มีสายพานเพิ่มมา1เส้น มาเดี๋ยวลองขับถนนกัน ดูอัตราเร่งนิดนึงนะฮะ <coughs> นะนิ่งๆเนียนๆมาพอเท่านี้แหละนะครับเพราะว่าเราเอาไม่เกิน80นะครับเอาไม่เกิน80นะครับ ก็เหมือนเดิมมาลองขับตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกเดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อนเพราะว่า option มันขึ้นพอดีเสียงติ๊ดๆตรงนี้มันคือเสียงอย่างนี้ครับผมเปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะออกแต่มีรถ2คันตะกี้คือเป็นรถแท็กซี่2คันใช่ไหมครับเขามีการเตือนผมจะเรียกระบบนี้เป็นระบบ BSM นะครับคือเตือนมุมอับสายตาคันนี้มีให้นะครับเขาจะเตือนทั้งกระจกทางด้านขวานะครับแล้วก็เตือนทั้งทางหน้าจอ display ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นขีด2ขีดเหมือนวงเล็บส้มๆว่าอย่าเพิ่งออกนะมีรถอยู่นะครับแต่ถ้ามีรถมาเฉยๆเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวตรงนี้สีส้มแต่ถ้าจะเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ ร้องเลยนะครับต้องบอก option ตรงนี้ไว้นะครับ เหมือนเดิมขอตัดมาตรงนี้ก่อนตรงนี้คือจังหวัดนนทบุรีถนนรัตนทิเบศข้างหลังคือสะพานพระนั่งเกล้าตรงนี้คือสถานีรถไฟฟ้าไซมานะครับเต็นท์ผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับลงสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้เลยนะครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับเต็นท์อยู่ตรงนี้ตามป้ายสีแดงด้านขวาข้างล่างนะครับอันนี้เป็นสีแดงเห็นไหมตี๋บิ๊กรถสวยอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่รถเมล์เข้าไปก่อนนะครับเราขับช้าต้องขอโทษที เขาอาจจะรีบไม่เป็นไรครับ ขับรถด้วยความใจเย็นนะฮะนะครับบางทีเราอยากให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นอันนี้ต้องขอโทษเขาด้วยที่เราขับช้านะครับ เขาจะเข้าจอดบ้านอ่ะเอาเรื่องของเราดีกว่าเราไปลองขับต่อ ก็อัตราเร่งโอเคดีเหมือนเดิมอีกสักหนึ่งยูเทิร์นนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอก detail ละนะครับ หลายๆคนนะครับต้องการจะทราบรายละเอียดของตัวรถราคาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับคือราคาอะไรพวกนี้ผมจะใช้เป็นตัวข้อความพิมพ์ด้านล่างมันสามารถจะแก้ไขได้นะครับมีโปรโมชั่นมาแต่ถ้าเป็นราคาที่ผมพูดออกไปมันต้องอัดคลิปใหม่นะครับราคาอยู่ข้างด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ มาลองขับตรงนี้ก่อน Cruise Control ล็อกนะครับโอเค แล้วก็จะมีบอกข้างๆด้วยว่าเราล็อกที่ความเร็วเท่าไหร่ตอนนี้เราล็อกที่66ใช่ไหมครับมันก็จะประมาณนี้66นะครับถ้ากดบวกปุ๊บเขาจะขึ้นข้างๆเลยว่าเราล็อกที่80หรือเท่าไหร่เขาจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยจริงๆจ้าบอ่ะดีอ่ะคือบอกอย่างเงี้ยเลยเพราะว่าบางรุ่นไม่มีแล้วกันไม่ต้องบางรุ่นหรอกมีผมเคยเห็นแค่ Mazda กับรถ BM Benz ที่จะบอก limit นะครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปไม่มีมีรถ PPV SUV ที่ราคาแบบล้านกว่าๆแบบเกือบ2ล้านนะถึงจะให้แต่ถ้าเป็นรถเก๋งประมาณนี้ยังไม่เคยเห็นที่ให้ cruise control ที่ให้รายละเอียดหน้าจอตรงนี้ว่าเราล็อกความเร็วไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้เหมือนเดิมศูนย์ตรงขับดีผมเชื่อว่าใครหลายคนท้ายคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจผมแล้วแหละที่ผมพยายามจะสื่อสารออกไปนะครับส่วนเหมือนเดิมรูปนิ่งมีให้ทางด้านขวานะครับประมาณ 20-30 รูปผมจำไม่ได้ประมาณไม่เกิน40 รูปหรอกนะครับหน้าเพจตี๋บิ๊กรถสวยกับเข้าไปกดถูกใจได้นะครับส่วนทางด้านซ้ายก็บ้านๆเลยเบอร์โทรไปติดต่อ ID Line แล้วก็ชื่อ Google Map นะครับผมจะไม่ได้แบบมีสแกน QR Code หรือลิงก์นะเพราะผมเป็นการทำคลิปง่ายๆนะครับ detail ผมอยากให้ โฟกัสตัวรถก่อนนะครับส่วนช่องทางการติดต่อผมคิดว่าลูกค้า โทรหรือ add ไลน์มันง่ายนะครับ ก็ให้ความสะดวกประมาณนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครอยากได้รถประมาณนี้ คนขายจริงใจ ตรงไปตรงมาก็ผมยินดีบริการนะครับ ตี๋บิ๊กรถสวย วันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ